แต่เช้านี้เกิดอุทกภัยขึ้นสมุทรปราการครับท่านผู้ชมครับอันนี้สดสดร้อนร้อน ช่วงเช้าที่ผ่านมาฝนตกหนักและทำให้ปริมาณน้ำสะสมในคลองสำโรง สูงขึ้น จนเอ่อล้นเข้าท่วมผิวการจราจรหลายเส้นทางในเขตอำเภอบางบ่อ
ฝนตกครับผมครับ
อย่างเช่นหน้าซอยปรียาถนนรัตนราษฎร์ซอยธรรมคุณหน้าวัดบางบ่อและที่หมู่บ้านเสรีทิพมาศก็ยังมีน้ำท่วมสูงการสัญจร
เดี๋ยวผมจะพาไปดูนัก สู้ของผมนะครับ นักสู้ของผมนะครับคอยดู
อืม
ก็ติดขัดค่ะ
นะครับผมจะพาไปดูนะครับ
นี่เป็นช่วงสายหน่อยนี่ขนาดสายหน่อยแล้วนะครับท่านผู้ชมฮะ
นี่ครับร้านซ่อมจักรยานก็จมแล้วครับ
แล้วจะมีบางช่วงที่มีการก่อสร้างทำถนนด้วยนะคะสามแยกใกล้ๆโรงพยาบาลบางบ่อค่ะจุดนี้ระดับน้ำลดลงทำให้
นะครับถนนนะครับ เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาไปแล้ว ดูดิครับ
อืม
เห็นสภาพผิวถนนที่ถูกน้ำกัดเซาะ
ทั้งเส้นครับเป็นน้ำหมดเลยนะครับ ผม
จนเป็นหลุมบ่อลึก
หมู่บ้านเทพารักษ์กมยี่สิบ
มีรายงาน
ที่บางบ่อยังมีอีกจุดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับตั้งแต่เช้า
ห้า จมแล้วครับผม
หมู่บ้านเสรีบางนาที่พม่าบางบ่อตอนเช้ามืดเลย
แต่นักสู้ของผมไม่เป็นไรครับ
เป็นภาพตอนเช้ามืดซึ่งชาวบ้านระบุว่าท่วมหนักกว่าทุกปี
นักสู้ผมต้องทนได้ครับ
เพจของลูกเสือประการโพสต์ภาพนี้รถเล็กเข้าออกหมู่บ้านไม่ได้ บางจุดเนี่ยท่วมถึงครึ่งล้อรถยนต์ บางจุดจะเห็นว่าอีกนิดเดียวจะมิดล้อแล้วนี่บางบ่อเขามีอะไรเยอะปลาสลิด
ปลาสลิด
ใครจะว่าปลาสลิดยังไง นี่โอ้โห บางบ่อ ตัดกลับมาบางเสาธงครับ บางเสาพรมท่วมหมู่บ้านเทพารักษ์อย่างที่บอกไปเนี่ยนะฮะ
กิโลเมตรที่ ยี่สิบห้า นะคะ ผู้ใช้ Facebook คุณสรเพชรจานรำเขียนบรรยายเลยนะคะว่า
ฝนตกครับผมน้ำท่วมครับตื่นเช้ามา
ฝนตกหนักสามชั่วโมงทำให้หมู่บ้านน้ำท่วม
บรรยากาศน้ำท่วมนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนัก
ไม่น้อยหน้ากับจังหวัดอื่นๆนะครับ
สู้ของผมนะครับ
อืม
นักสู้ของผมครับนักสู้ของผมครับ
สมุทรปราการครับ
นี่ฮะ
แล้วนี่ค่ะไก่สองตัวของตัวเองนะคะที่คุณสรเพชรโพสต์เอาไว้คือมันหนีน้ำท่วมขึ้นไปเกาะบนสุ่มเล็กแล้วคุณสรเพชรก็บอก
เห็นไหมครับผม ไม่ยืนหยุดเลยนะครับผม สู้ของผมครับ
นักสู้ของผมไม่เป็นไรนักสู้ของผมต้องทนได้
สู้ของ
นี่
ผมเคยสอนไว้ว่าเป็นลูกผมต้องอดทน
ผมครับ ต้องอดทนและต้องอยู่ได้ครับ
นี่ไก่ชนฮะเขาเลี้ยงแบบให้เอาตัวรอดเนี่ย
นี่ครับนักสู้ของผมครับ
ไม่เหมือนไก่ฟาร์ม ที่ระยองระเนระนาดไปเป็นแสนตัวเมื่อวันก่อนคงจะจำได้
ยืนหยุดเลยนะครับผม
ไปที่บางพลี บางพลีเป็นยังไง
เพจลูกเสือสมุทรปราการก็โพสต์คลิปน้ำท่วมเหมือนกันนะคะน้ำท่วมเกือบจะมิดล้อของมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างอย่างเงี้ยค่ะ
อืม นี่เช้านี้นะครับทุกผู้ชมครับทั้งหมดนี้คือเช้านี้นะฮะ อ่ะท่านผู้ชมบอกบางบ่ออยากดูในบ้านหน่อยเป็นยังไง ภาพบ้านหลังหนึ่งที่บางบ่อของคุณไกรวันลบนะครับ
เขียนบรรยายเลยนะคะคือแบบบนเตียง มีคุณแม่นอนอยู่แล้วน้ำมันท่วมมาถึงขอบเตียงแบบนี้ค่ะก็บอกน้ำท่วมเรียบร้อยข้าวของพังหมดประเทศสมุทรปราการ
นี่ อันนี้คือสถานการณ์ล่าสุดนะครับ ขณะที่ดูฟ้าฝนวันนี้เป็นยังไง ทั่วทั้งประเทศวันนี้ฝนก็ยังอยู่ในระดับค่อนข้างเยอะอาจจะไม่ถึงระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับ สามสี่ วันที่ผ่านมา
แต่ก็จะมีพื้นที่ที่มีฝนประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ สาม ภาคนะคะ มีภาคเหนือ มีภาคกลาง กรุงเทพปริมณฑลนะคะ ที่จะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ
นั่นฮะกทมปริมณฑล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
อย่างที่เห็นนี่แหละ ขณะที่อุบัติภัยเรื่องฟ้าฝนที่เกิดขึ้น อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาเมื่อวานนี้คุณชมภารินโชภูรัตน์บอกนะครับ อันเนื่องมาจากร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่านภาคกลาง เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณภาคตะวันออกและภาคอีสานตอนล่าง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ค่อนข้างแรงพัดปกคลุมอันดามันภาคใต้และอ่าวไทย ซึ่งทำให้เกิดสถานการณ์ดังกล่าว และล่าสุดเช้าวันนี้ ร่องมรสุมกำลังปานกลางก็ยังคงพาดผ่านแต่ขึ้นไปตอนบนหน่อยก็คือภาคเหนือตอนล่าง
ภาคกลางตอนบน ภาคอีสาน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทย
อืม อืม
ทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง
แล้วหลังจากนี้ครับทุกผู้ชมฮะ หลังจากนี้ ช่วงนี้เป็นต้นไป สิบถึงสิบสาม กันยายน ร่องมรสุมที่ว่านี้จะเคลื่อนตัวผ่านภาคเหนือ ภาคอีสาน ก็จะทำให้เหนือกับอีสานกลับมาเป็นจุดที่มีฝนตก
อืม
ซึ่งจะต่างกับช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งจะเป็นภาคกลางภาคตะวันออก แล้วท่านก็บอกนะครับว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็ต้องขออภัยนะครับกับไฟฟ้าฝนที่มันทำให้เกิดน้ำท่วมแบบนี้ ขอให้อดทน หลังจากนี้นะครับทุกผู้ชมครับ หลังจากนี้คาดการณ์ว่าปลายเดือนตุลาคม ประเทศไทยตอนบนจะมีฝนลดลง และจะเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวในช่วงต้นพฤศจิกายนนะ
ค่ะ
และปีนี้จะหนาวกว่าปกตินะครับ
ใช่ คือหลายคนกังวลบอกว่าฝนเยอะแบบนี้ดินอุ้มน้ำ อุณหภูมิมันจะหนาวกว่าปกติไหม
อืม
ท่านอธิบดีก็บอกว่าก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งอย่างเป็นทางการนะ
เป็นที่คาดการณ์ทุกปีสถิติก็คือว่าถ้าปีไหนน้ำท่วมใหญ่ ปีนั้นน่าจะหนาว ขณะที่เราไปดูพื้นที่เสี่ยงภัยวันนี้ จะเห็นนะครับว่าโอ้ ไปอยู่ทางภาคเหนือฝั่งตะวันตกนะครับท่านผู้ชมฮะ ทางแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำปางลำพูนตาก กำแพงเพชรพิจิตร
จะเห็นเป็นพื้นที่สีแดงในกราฟิกที่หน้าจอนะคะพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมากประจำ
อืม